นนโอ้ยตะกี้เรือปิดไ i f ายในมือถือพี่วายเสียงดังอืดอืดอืดอยู่น้องทักมาน่าจะเข้าไปในกล้องกันแหละหนอือืดอืดอยู่นะ <c oughs> มาแล้วนะครับทุกคนสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับร้านพ <c oughs> ี่อ้อยนะคา,คาเฟ่มาแล้ววันนี้บรรยากาศดีหน่อยนะไม่หนาวพี่วยไม่ได้ใส่ถุงมือแล้ว จริงๆมาถ่ายตอนสายแล้วแหละทุกคนลาบชาเห็นว่าใส่เซกันานอวไปแล้วตอนนี้เริ่มร้อนมั้งเนี่ย หลายคนองได้ดูคลิปหน้ารักกันไปนะว่าส่วนใหญ่มีแต่เมนูเด็กๆไงพี่วายชายววิปครีมแล้วก็เสียงเด็กเจ้าเจ้าเจ้าเ้าวาลาเลยมอบันชอบตรงไอ้น้องบอกว่าทำเพลงมากน <laughs> ี่แหละพี่ก็ไม่ได้ยินว่าน้องพูดอะไรเพราะว่าเสียง น้องนั่งดูพี่วอยตลอดเลยนะพี่อ้อยขอบคุณคนังดูหลังพานแล้วก็คุยกันสองคนพี่เขาทำเก่งนะช่า <ocalyptic> รักดีสวัสดีครับพี่วอย หน่อยเพราะว่าแถวนี้เปิดเรียนแล้วนะครับแต่ก็มาแต่เฉพาะอมอมต้น<ช>เป็นต้นไปด<ช>ูให้ไดจริงดีโกโ้น้าทานะชมของมตัวเอง กยได้อะไรกินข้าวชา้าไปมักจะนไข่เจียวเกียวบองเกียยเก๊ยวก,ยกสุดๆเป็นหกสิบบาทค่ะหกสิบบาทค่ะ กาแฟยี่5ห้า,หาจาลงนกนิโซ่พ่นสามห้าคุณครั ม่หนาวแล้วใช่ไหมพี่อ้อยไม่ใส่ทงมือแล้วดีขึ้นมาอาทิตย์ก่อนไม่ไหวกันอ,อากาศเย็นมากนะครับวันนี้อากาศก็เรื่อสบายขึ้นแนละ้วดีขึ้นมากเลยวอ,อนนี้ ทังไปแล้วนะช้าเคียวยอยต้องไปผสมชาไปแล้ว น้าที่ไหนล่ะพี่อ้อยเอาเพียกหนึ่งแก้วนะครับบาซันจะบอกเล่นหรือบอกอีลีบอกกายไหดีกลับมาจะสิถามก่อนว่าเอาอีลีบอกมาสั่งไว้แล้วก็ไปใช่ไหมหนุนนุนขับรถไปหนุนมเมาอราไม่กล้าทำยารอนอนกับนนคนเตือนนอนอนองเหยาะกับเตือนออเอาเพียกแก้วหนึ่งรับบาซันจกักจักสังเลนหรือสังอีหลีสังเลนซังอีหลี ต้องรอดูอีกทีทคอนเฟิร์มอะไรดีครับนมอะไรนะนมน้ำผึ้งปั่นหวานน้อยครับ<ะ>ครับ<ะ>เอาเพียกปั่นนิงกิ้งไมเนี่ย<ะ>เอาเพียกที่ดีเอาเพียกที่รีนอนไว้บอาเลยเอาเยียกที่ปั่นรับ เอาเย็นวางสั่งเงินนเอาเล็องเอาจากจริงๆนะพี่วยเอาเขียรปั้นใช่มาครับปั้นสามสิบครับเอาปั้นละเอียดเย็นยี่สิบห้าครับ หนาวนะครับผมว่าตอนค่ำๆนี่หนาวเนี่ยพี่วายถ้าช่วงกลางวันลมแบบนี้นะนนช่วงนี้เมนูเด็กๆเยอะๆนะครับชาเชียวดีมากช่วงนี้ ลูกค้าสั้างเยอะๆนี่พี่ว้จำจำราคาตัวเอง,งมไม่ได้ก็มีได้ค่ะแล้วก็ขอให้ลูกค้าดูให้หน้า้ายเลยเป,เ,เป็นบางเมนูอ่าเป็นบางเมนูมาไม่ทันเมนูมอคค่าพี่วายพี่วายทำไปแล้วดูวจากใบออเดอร์พี่ฟูดอันนี้คือเมนู เครื่อกปั่นนะครับเพียกปัน่นไม่ใช่บูฮาวายนะทุกคนซีโทรปั่นเป็นสีฟ้าเฉยเพี่ไวทักว่าเหมือนบูฮาวายซีโทรปั่นเป็นสีฟ้าโอ้โหพี่ไว้เสียงเครื่องตัดพี่ไว้มาแล้วนะ ใช่เริ่มเริ่มของขึ้นแล้วนะเสียงเครื่องปั่นเริ่มดังชาเสียวพี่วายนี่หอ,อมกลุ่นจริงๆดนะู <ST> S> <S พี่วายถนัดขึ้นเยอะเลยมนะ <ST S> <ST S> ไม่ได้ใส่ถุงมือแล้ว <ST S> สอามวันที่ผ่านมาที่ไาใส่ถุงเบอกันหนาวกันมือแสกันอากาศเย็นมากถนัดมือขึ้นเยอะนะคะยังมีถุงมคือรวดเร็ว แต่ถ้าหนาวมากก็คงต้องใส่ ใไหมครับหรือว่าจ่ายรวมเลยจ่ายแยกครับจ่ายแยกอันนี้ 75. เจ็ดสิบห้าจากปันสามสิบห้า อันนี้พี่ว่าจำราคาได้ไมั้ยได้ค่ะนมน้ำผึ้งผา,ากันมาเพียกปันแล้วก็อยากอยากหัวกันเอง, <c oughs> งน,นั่นคนเดียวกั <c oughs> นเรียกว่า <c oughs> สั่งเล่นๆนะ ตะเกียงอยากวัวกันเองอยากวัากวกันเอง นี่เวลานมสดเข้าไปอยู่ในโถนี่ผม,มียกว่าสีบูฮาวายนะดหน่อยใช่ค่ะควาบูใช่ฟ้ตัวก็เป็นสีฟ้าแกงตัวเองนะหนึ่ง <laughs> เสียงเขาเริ่มมาแล้วอย่าเพราะว่าเริ่มเริ่มได้แ <c oughs> ล้วนะ <c oughs> เครื่องฝัน <c oughs> อยู่ที่อ้อยไม่นานแล้ว <c oughs> <c oughs> ลากันไปกับออเดอร์นี้เลยขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่องอิดก,กรอบนะครับแล้วก็ร้านพี่อ้อยนะคอฟี่ชาคาเฟ่ล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ้อยไปแล้ว